หนีออกจากท่อระบายน้ำที่ต้องบอกว่ามันทั้งเขียวและมีตัวอะไรแปลกๆเยอะเลย จะเป็นยังไงไปดูกัน อะไรครับเนี่ย ครูเมื่อเร็วเกินไป ลื่นเปลือกกล้วยล้มลงในท่อระบายน้ำ <laughs> โอ้โหโคตรแย่ สวัสดีครับผมยินดี <laughs> ทุย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับ โอ้โห ซาวเกมไม่มีเลยเหรอไง โอ้โห ยังไงฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกมตะลุยในท่อน้ำทิ้งกันทุกคน โอ้โห จัดด่านแต่ละด่านแปลกๆมาก โอเค ไปลุยกัน ข้างหน้าเป็นยังไงไม่รู้ อึ๊บ แต่ต้องลองตรงนี้ก่อน อ้าว เพลงมาแล้ว สงสัยเพลงดีเลย์ไปหน่อย โอเค โอ้มีหนูด้วย หนูให้ชีส <laughs> โอ้โห มีจระเข้ทุกคน จระเข้ใช่ปะ โอเค โอ้โห ตัวอย่างใหญ่ อ่ะ ต้องเลือกครับ เรียบร้อย อันกลาง ต่อไปก็อันขวา โอ้โห จบเลย กลาง ซ้าย ซ้าย เอาถูกว่ะ เอาจบเลย กลาง ซ้าย ซ้าย กลาง เอาจบเลย อันกลาง ซ้าย ซ้าย แล้วก็ขวา โอเค โอ้อันนี้เหยียบหลังจระเข้ครับทุกคน มันคงไม่มางับเราใช่ไหม <laughs> ทิชชู่ ทิชชู่ โอเค เขาวงกตมาแล้วครับ นี่หนู โอเค เราไปทางนี้ก่อน อุ้ย เออ ซาวมันหลอนดีเว้ย ดีนะหนูมันไม่มาไล่เรา โอเค เจอทางออกแล้ว <laughs> อันนี้คืออะไรเลือกไม้ใช่ไหม จึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย สามารถถูกทาง เอ้ย จบเลย เดามั่วๆ รู้สึกว่ามันจะน่าจะไม่มีอะไรหรือเปล่าครับ แมปของเกมนี้ เหมือนตะลุยด่านไปเรื่อยๆ กระโดดกระโดด นี่ไงเรียบร้อย ลงโดนน้ำเขียวก็ต้องมาโดดใหม่ ป่าป่าป่า จึ๊บ โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้โห <laughs> อะไรครับเนี่ยส่วนพวกหนูกับจระเข้นี่น่าจะเป็นพ็อปนะ มันไม่ได้ขยับเขยื้อนเท่าไหร่ดูดิโอ้โห แต่ว่ามันจะเสียเวลาตรงนี้นะครับไอ้ตรงพวกจังหวะกระโดดอ่ะมันจะทำให้ถี่ขึ้น มันจะทำให้โดดแบบนี้มันจะแบบเน้นการโดดเยอะขึ้น อารมณ์แบบว่าเป็นเกมเน้นเสียเวลาด้วย <laughs> โดดพลาดลงไปเดินใหม่อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเกือบ อันนี้ลื่นๆหลบแดงๆว่าแล้วแล้วก็จึ๊บ โอ้ต้องลงไปตามไม้ถูกครับโอเค ไปเรื่อยๆอ้าวแดงจะหายอ่ะเออให้มันได้อย่างงี้ หนูสามตัวแบ่งชีสกันเหรอเราอ่ะ <laughs> โอเค ตรงนี้ ให้เราเลือกเหรอ อ๋อไม่ต้องเลือก อันนี้น่าซื้อ โอเคเก็บไม่ได้นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วทำไมถึงมาโผล่อย่างนี้อันนี้โรงหนังเหรอ กระจุยกระจายทุกคนตกใจ ปีศาจออกมาจากจอว่ะ โอเคไปทางนี้กัน โอเคเราไปแดงๆกันก่อนโอ้โหลื่นๆลื่นๆลื่นๆ checkpoint อย่าแตกกรดโอเค เล่นมาตั้งจะครึ่งทางแล้วเพิ่งจะมีคน เขาเรียกว่าอะไรเพิ่งมีคนบอก โอเค วุ้ยกระป๋องป๊อปคอร์น ของขวัญ อ้าวเก็บไม่ได้เหรอโหเซ็งเลย เฮ้ยคิดถึงไอ้เนี่ยน้ำปั่นยี่ห้อสมัยก่อนที่ชื่อไอซ์อ่ะ เออ อยู่ตามห้างอะไรอย่างนี้ เร็วเข้าไปในช่องนั้นโอเค โดดโดด ให้เดาอีกแล้วเหรอเรียบร้อย <laughs> ล่วง ล่วงโอเคโอ้โห ด่านนี้ดวงไม่ดีเลย โอเคเดาถูกอันสอง ก็ยังดี พื้นมันลื่น เราก็โดดเอาโอเค เว้ย ตกใจหมด อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วอะไรวะ เสียดายเก็บกล่องไม่ได้ โอเคทางกั้นถูกปิดประตูถูกปิดเราต้องอ้อมมาทางนี้นะครับ กุญแจซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งโอเคหากุญแจว่ะ เจอแล้ว เจอเลย <laughs> เดินมุดมุดมาเจอเลย โอ้โหหนู ชีสนี่เยิ้มเชียว อันนี้ โอเคพอนึกออกครับ หลบหลบหลบ โอเค ยอดเยี่ยม อันนี้หนูตัวใหญ่คงไม่ออกมาใช่ไหม ใส่มงด้วย เอ้ยอันนี้อันนี้ลื่นกำลังจะพูดพอดีเลยแม่งลื่น แล้วก็หลบเอา <laughs> ไม่ทัน โอ้ยโดดเถอะเอาจริง นี่แน่ นี่แน่ <laughs> โอเคครับอันนี้น่าจะเป็นหินแบบตกๆหรือเปล่า โอเค เกมยังไม่ผ่านอีกเว้ยอุ้ยอันนี้มันขนม อันนี้อะไรอ่ะ หลอนแล้วอ๋อโอเค ระวังมีดระวังมีด อ้าวจบเลยระวังมีดระวังมีดเดินโดนน้ำ โอเค เราอยู่ในโรงงานลูกอมข้าม อะไรนะ ข้ามเส้นสีแดง เอ้ยจบเลยแม่งทำไมอยู่ดีลื่นอะไรเราอะ โอเค ระวังลูกอมนี้ละลายโอเค <laughs> มันลูกโป่งนะ เดาอีกแล้วเรียบร้อยไม่เดาไม่ถูกสักที <laughs> เอ้ยว่าแล้วจังหวะพลาด เซ็งเลย เอ้ยอ้าวอ้าวอะไรครับเนี่ย มาติดอะไรที่ไม่ควรติด โอเค โอ้ยเหยียบเงินว่ะ ทำด่านไปเรื่อยเหมือนกันนะเนี่ย หาทางออกเขาวงกตอีกแล้วโอ้โหเราเอาหัวทิ่มเลยจ้า หาวงกตเหรอ ลองไปทางนี้ดู อุ้ย ตัวสายฟ้า อ้าวดีนะมันไม่ได้วิ่งไล่เรา เจอทางออกแล้ว โอเคอันนี้ต้องรอเรือใช่ไหมรอเรือว่ะรอเรือ อุ้ยรอเรืออ๋อต้องเหยียบใบบัวโหรอแม่งติดใจร้อนอีกอะ เอาขึ้นมาทำไมก่อนตรงนี้ มันจะไม่จมใช่ไหมอันนี้ อ้าว งงเลยไม่มาเฉย โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไป แหมดนตรีแบบเป็นชนเผ่าเลย แล้วเรานิ่งๆกันนะ เราไม่ยอมเลื่อนตามไอ้นี่อ้าวตกเลย อ่า เอ้ย <laughs> จบเลย พลาดพลาดพลาด เราก็นึกว่าอันอื่นจะหล่นลงด้วย โอเค เอ้ย เอาเว้ย เริ่มแบบมีความยากนิดนึงอันนี้อะไรอ่ะ โอเค ไปพร้อมหินไปพร้อมหิน ดนตรี นึกว่า <laughs> เลยมัวแต่พูด นึกว่าอยู่ในอินเดียนาโจน กอด อุ้ยเกือบ ออกมาออกจากที่นี่กันโอเคน่าจะจบแล้วมั้งครับแบบนี้ อ้าวหลอกเราอ่ะแป๊บนึงนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอเค อ้าวยังไม่จบอีกอ้าว <laughs> เดินโดนใบไม้ มาเกิดใหม่เลยจ้าอ้าว ไม่มีงูด้วยว่ะ งูมีไข่มีไข่ สะพานเชื่อมต่อคันโยกแล้วเราต้องทำไงเนี่ย อันนี้สะพานปลอมปะ โดนงูกิน สะพานเชื่อมต่อคันโยกไปหามันอยู่ข้างหลังคุณ อ๋อคันโยกอยู่นี่ เอ้ย จริงๆมันก็ไม่ได้โดนนะ เอ้า โอเคสับคันโยกเรียบร้อย โอเค นี่โหไม่ทาซานเลยเว้ย เอ้าลืมดูตัวกลาง <laughs> ลืมดูตัวกลางเว้ย โอเค มา พวกเขาจะครอบครองโรงหนัง อ๋อพวกไดโนเสาร์ตัวนี้ใช่ไหม นี่มาเป็นเลเซอร์แบบ Resident Evil อีกแล้ว เรียบร้อย อ้าวจบเลย อ้าวนี่ขึ้นมาพอดี โอเคผ่านได้ ฟิว ไปไหนวะ เอ้า โดนสีแดงมองไม่เห็นตอนเมื่อกี้มันทับกันหมดเลย ออกได้เฉย เราใกล้ถึงแล้วโอเคน่าจะรอดแล้ว ข้ามจราจรทุกคนที่เหลือ checkpoint เรียบร้อย <laughs> ขับรถถอยหลังถอยหน้าไปทุกคน โอเคหล่นท่อนึกว่าจะจบ กลับมาลงท่อเหมือนเดิม เหยียบหนูเหยียบหนู อ้าวจบแล้วทุกคน ยอดเยี่ยม เกมจบแล้วโอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้สาวนั่งเก้าอี้ก่อน ขอให้เป็นวันที่ดีครับ ขอให้เป็นวันที่ดีรวมทั้งคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเล่นเกมอะไรยังไงฝากกดติดตามและกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับยังไงก่อนอื่นเลย สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย